สวัสดีครับผมมื้อนี้เราอยู่กันที่ ปราสาทหินพนมรุ้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ มื้อนี้มาเที่ยวครับ ตอน ช่วง บ่ายๆกำลังจะค่ำนะครับ บ่ายสามกำลังจะสี่โมงเย็นครับ อากาศกำลังดีครับ นี่ครับเดินขึ้นมาเจอป้ายทางขึ้นครับ อากาศดีครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ครับเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มาซื้อตั๋วเข้าชมครับ คนละยี่สิบบาทครับ มากันสองคนกับแฟน บันไดทางขึ้นสูงสูง ใครที่มาเที่ยวก็ระมัดระวังครับย่างระวังนะ สูงแค่ดี อันนี้ยังไม่ได้ถึงตัวปราสาทนะครับ เป็นแค่ทางขึ้น
ชันขนาดนี้เลยเหรอวะ
เดินขึ้นไป
ไป
อืม ถึงแล้วครับ หน้าทางขึ้น ก็เดินลงไปอีก มันจะเป็น slope บันได slope ลงไปอีก เดินกันยาวๆครับผม มันย้อนแสงนิดนึงครับ เพราะว่า ทิศตะวันตกตะวันกำลังจะตกดิน นี่ หินโบราณ อืม โอ้ต้องเดินอีกไกลครับ เดินอีกไกลเลย ไป ค่อยๆเดินกันไป อืม อยู่มาได้จั่งใดหลายปีหลายร้อยปีแล้วเป็นตาเงิดคัก อลังการครับอลังการแรง บรรยากาศรอบๆ โคตรยิ่งใหญ่เลย ครั้งแรกครับ เป็นครั้งแรกที่เคยมาที่นี่ครับ มาเที่ยวครั้งแรกเลย ความเก่าแก่ ความมีมนต์ขลัง โอ้เดินเพื่อสิฮอด โอ้อีกไกลเดะนี่ อลังการมากครับ จะมี จะมีเขาเรียก เขาเรียกอะไรอะ เสา ด้านข้าง เรียงกัน สวย นะครับ ก็ยัง เหมือนเดิมนะ แบบ หลายหลายร้อยปีมาแล้ว ไปกันครับ เดินอีกสักหน่อยก็จะถึงทางขึ้นตัวปราสาทแล้วครับ โอ้ ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่อลังการนี่ ถึงทางขึ้นแล้ว โอ้ สูงชันมาก ตรงนี้จะเป็น ด้านหน้าปราสาทนะครับ นี่ครับ สวยงามมาก หินเรียงราย มีความเป็นเอกลักษณ์ครับ สวยงามอีหลี นี่ครับ หินเรียงกันอย่างงามเลย คนโบราณเก่งนะครับ เป็นตาเงิดอีหลี จะเป็น ด้านข้างนะครับ ด้านข้างของตัวปราสาท สวยงาม มีมนต์ขลัง นี่ครับ ผู้คนก็จะมาถ่ายรูปกัน ตอนนี้เป็นด้านหลังครับ ทิศตะวันตก อากาศดีดี พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกครับ มาช่วงวันหยุดก็คนก็ ก็เยอะนะครับ แต่ช่วงเย็นๆจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สวยงามครับ คนสมัยโบราณทำไมเก่งจัง เขามีวิศวะ เขามีเทคโนโลยีอิหยังคือเฮ็ดได้ปานนี้ สุดยอดมากเลยครับ สวยงามมากครับ ศิลปะเขมรโบราณ นี่ครับประตู ประตูจะทะลุกันเลยนะครับ สิบห้า สิบห้าบานประตู สิบห้าช่องประตูนะนี่จะเป็นบริเวณด้านในของตัวปราสาทนะครับ ตรงกลางเลยตัวปราสาท จะมีแท่นศิวลึงค์ เขาเรียกแท่นศิวลึง สวยมากครับ มีลานหญ้าด้วย นี่ครับ องค์ปราสาทที่อยู่ตรงกลาง มีเหมือน เหมือนคลองน้ำอะไรก็ไม่รู้
ปราสาทที่ถ้าเป็นพระศิวะภาคเหนือนะครับถ้าก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่สถานอย่างเช่น
เก่าแก่
เป็นความสูงอย่างนี้คือถ้าถ้าเป็นนักบวชนะถ้าเป็นภาค
อยู่มานานหลายปี
ภาคแบบวิปัสสนา
ก็เลยผุพังบ้างครับบางส่วน
ก็ตรงนี้อยู่กับผม อยากจะให้ดูเพิ่มเติมว่า
สวยงามอีหลีครับ ไม่เคยเห็นก็ได้มาเห็นครั้งนี้แหละ ครั้งแรก
บนหลังคา นะก็จะมี
กับรอบๆ บรรยากาศรอบๆ
ก็ยังมีภาพอื่นๆอีกที่มีปราสาทเสือซ้อนด้วยนะซึ่งมันเป็น
ตัวปราสาทนะครับ
ของงานช่าง
จะมีกลิ่น
นะเสือ
ค้างคาวครับ กลิ่นขี้เกียจครับบ้านเราเอิ้น
ที่ดู
เหม็นคาวสักหน่อย
เห็นข้างหลังแน่นอนนะเพราะว่า
ที่อยู่อาศัยของค้างคาว
นะฮะแล้วก็ทางด้านบนตรงนี้เป็นเป็นเป็นคมพี นะฮะ
นี่ครับ คนก็เข้าไปถ่ายรูป เข้าไปดูข้างในครับ ข้างในก็เข้าไปดูได้นะครับ บางส่วน เท่าที่อ่านมาครับ ศึกษามา เขาบอกว่าปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อบูชาพระศิวะว่าซั่น กษัตริย์ในสมัยนั้นครับ สร้างขึ้นมาเพื่อบูชาพระศิวะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู มีความปราณีตนะครับ เรียงหินแบบ เขาทำกันได้ยังไงอะครับ แกะสลักด้วย มันไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่ว่า มีเครื่องมืออะไร คือเฮ็ดได้ปานนี้ แต่ก่อนก็น่าจะ เป็นกองหินล้มพังหมดแล้วเขาบูรณะขึ้นมาใหม่ครับ สวยครับสวย สวยมากเลย ผ่านกาลเวลา มายาวนาน ก็ยังสมบูรณ์ขนาดนี้ เราจะลงกันแล้วครับ สูงมากครับ ดูความสูงเลย เดินลงมากว่าจะถึง เนี่ยตรงที่เป็น เหล็กล้อมครับ ตรงที่หมาวิ่งอ่ะ มันจะเป็น ลาย ดอกบัวลายกลีบบัวเขาเรียกนะครับ มี ภาพแกะสลักงูตรงทางขึ้น สวยครับสวย ตัวอลังการมากเลยนะ มีโอกาสก็มาเที่ยวกันดูครับ ปราสาทเขาพนมรุ้ง